ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี <coughs> ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ หมายน้ำผึ้งป่าครับวันนี้รายงานตัว นะครับ ไม่ได้ออกป่าหาผึ้งนะครับ วันนี้ ก็จะเอา น้ำผึ้งมา บรรยายให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ นี่คือน้ำผึ้งนาแล้งนะครับน้ำผึ้งนาแล้งเดือน 4เดือน 5คุณภาพน้ำผึ้งจะเหมือนกันหมดนะครับ ก็จะมีทั้งสีเหลืองอ่อน สีเข้มนะครับ เข้มหน่อยนึงนะครับ ก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณคุณลูกค้า ทุกคนทุกท่านที่ ให้ความ อุปถัมภ์นะครับ ให้ความ อะไรล่ะสนับสนุนหรือว่าอุดหนุนน้ำผึ้งของหมายน้ำผึ้งป่านะครับ เป็นของแท้ครับแท้ทุกหยดสดจากป่าน้ำผึ้งนี่เป็นน้ำผึ้งหลวงนะครับน้ำผึ้งหลวง แต่ขวดโขงก็700มิลลิลิตรนะครับ ต้องขออนุญาตเปิดฝานะครับ อันนี้เป็นขวดพลาสติกใหม่นะครับ ที่สั่งมาใส่น้ำผึ้งโดยเฉพาะเลยนะครับ700มิลลิลิตรเท่ากันนะครับ ท่านที่สนใจก็ ที่ผมส่งต่างจังหวัดก็จะใส่ขวดพลาสติกให้แบบนี้นะครับป้องกันการแตกเสียหายระหว่างการนำส่งนะครับ ล้างแก่หน่อยก็จะเป็นน้ำสีเข้มครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ป่า พื้นที่ไหนที่จะมีดอกไม้นะครับ แม่ผึ้งโพงนะครับ ได้กินน้ำหวานก็จะมาตอมนะครับ ก็อยากจะกราบเรียน ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรานผึ้งมืออาชีพนะครับพรานผึ้งมืออาชีพที่หาน้ำผึ้งขายนะครับ จะไม่มีการทักหาลูกค้านะครับ ไม่มีการทักหาลูกค้า มีแต่ลูกค้าจะทักมานะครับ แล้วก็น้ำผึ้งที่ได้มา ก็จะมาใส่ขวดหรือว่าจะขายเป็นโล ก็แล้วแต่ท่านลูกค้าจะสั่งมานะครับ แต่ขอบอกว่าน้ำผึ้งไม่ได้ผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นน้ำผึ้งสดๆที่ออกจากหัวเลย ก็ผมเคยได้ยินข่าว หลายๆคนบ่นนะครับ ว่าลูกค้าสั่งไปแล้วว่าผสมน้ำตาลมั่งอะไรมั่งตามจริงมันไม่ใช่นะครับ พรานผึ้งทุกคนก็รักในอาชีพของพรานนะครับ เพราะว่าต้องหากินตลอดไปนะครับ ต้องหากิน ในที่สูงในป่าในเขาต้นไม้ที่ป่านางไม้เขามีทุกสถานที่นะครับ ที่เวลาจะขึ้นผึ้งก็ต้องมีการกราบไหว้ขอขึ้นต้นไม้นะครับ เพราะฉะนั้นพรานผึ้งทุกคน ผมเชื่อเลยครับพรานผึ้งมืออาชีพทุกคนเขาไม่เอาน้ำผึ้งมาผสมน้ำตาลหรือว่าอะไรทั้งสิ้นตามที่เป็นข่าวคนพูดมานะครับ เพราะว่า อาชีพของเขาอาชีพของพรานทุกคนทุกท่านก็ต้องรักอาชีพของเจ้าของนะครับ ไม่ได้ว่าจะหาแค่ปีเดียวหรือวันเดียวนะครับต้องหาตลอดไปตลอดชีวิตนะครับที่เป็นพานผึ้งนะครับ เพราะฉะนั้นไว้วางใจได้ครับถ้า ท่านลูกค้าสั่งกับพานโดยตรงนะครับ จะไม่มีผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับน้ำผึ้งหรือจะ สั่งแบบเป็นหัวไปเลยก็ได้นะครับนี่หัวยังเหลืออยู่หัวนึงนะครับ3.7 กิโลครับ นี่นะครับเพราะว่าผมเอาใส่ขวดหมดเมื่อเช้านี้ก็ไปส่งให้ลูกค้าอีกท่านนึงนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าท่านนี้สั่งเยอะมากเลยครับสั่งบ่อยมากนะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ น้ำผึ้งแท้นะครับน้ำผึ้งแท้บางคน ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นไข่พอซื้อไปเป็นไข่ไปแช่ตู้เย็นไว้ถ้าเป็นไข่ ก็บอกว่าเป็นของปลอมครับบางคนไม่รู้นะครับว่าน้ำผึ้ง มันเป็นไข่นะครับไม่ว่าผึ้งชนิดไหนนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่ที่พวกพานผึ้งทุกคนหากันคือน้ำผึ้งหลวงนะครับน้ำผึ้งมิ่มก็เป็นไข่ น้ำผึ้งโพงก็เป็นไข่แต่ส่วนน้อยครับผึ้งโพงที่จะเอากันได้ในป่านะครับเพราะว่าไม่เห็นง่ายๆนะครับ แล้วบางคนไม่เคยซื้อน้ำผึ้งไม่เคยกินน้ำผึ้งจากธรรมชาติ เคยกินแต่น้ำผึ้งที่จากฟาร์มเขาเลี้ยงนะครับฟาร์มเขาเลี้ยงนี่คือผึ้งโพงนะครับ ผึ้งหลวงนี่เลี้ยงไม่ได้นะครับนะผึ้งหลวงเนี่ยเอาไปเลี้ยงไม่ได้นะครับที่เป็นผึ้งที่ดุร้ายมาก แล้วก็ชอบอยู่ตามป่าตามเขาตามธรรมชาตินะครับ นี่พวกพรานทุกคนทุกท่านเขาจะไปหามาแบบผมครับ ไม่ได้ผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผึ้ง ถามว่ารสชาติจะเหมือนกันไหมรสชาติก็หวาน แตกต่างกันนะครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ดอกไม้ ครับความหวานเนี่ยจะมีการแสบคอ นะครับไม่ว่าผึ้งมิ่มผึ้งโพงผึ้งหลวง รสชาติหวานแสบคอ ต้องกินดูกลืนใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับ น้ำผึ้งจะแสบคอครับแต่บางคนกินน้ำผึ้งปลอมจนเคยชินครับพอมาเจอผึ้งแท้บอกว่าเป็นของปลอม ครับท่านเอาไปพิสูจน์ดู ต่างๆนานากับยศกระดาษเช็ดชู่หรือว่าเทใส่น้ำในแก้วอะไรแบบนี้ไม่ได้ผลนะครับ ท่านต้องกินดูนะครับของแท้คือแสบคอครับ ของปลอมคือชุ่มคอนะครับผมก็ไม่อยากพูดหรอกว่าเขาเอาอะไรทำของปลอมนะครับผมรู้หมดนะครับ แต่พรานผึ้งทุกคน ไม่มีจิตวิญญาณที่จะไปปลอมแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าพรานผึ้งทุกคนก็รักในอาชีพของตัวเองนะครับ ปีนป่ายต้นไม้ในที่สูงที่ต่ำอะไรในป่าในเขาครับที่ป่านางไม้มีทุกสถานที่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรักในอาชีพของตัวเองครับทำด้วยความสุจริตนะครับ แบบนี้มาใส่ขวดไว้นานก็จะมีเกสรพระผลลอยขึ้นมามั่งเพราะว่า <coughs> การปาดน้ำหวานผึ้งหลวง ไม่ว่าพรานท่านไหนครับ เชื่อได้เลยว่าทุกท่านต้องมีเกสรผลนะครับปาดออกไม่เกลี้ยง นะครับก็จะมีเกสรผลไม่ใช่ว่าเกสรกินไม่ได้นะครับเกสรก็กินได้เป็นยาครับไม่เมานะครับนะ นี่เป็นน้ำผึ้งนาแล้งเดือน 4เดือน 5นะครับยังเหลืออยู่อีกเยอะ พี่น้องคนไหนสนใจอยากได้ก็ทักแชทมานะครับ ทาง Facebook หมายน้ำผึ้งป่านะครับหรือพี่น้องชมทาง YouTube ก็ฝากชมโฆษณาให้ด้วยนะครับ ในเรื่องราคา ผมจะไม่นำเสนอออกสื่อ นะครับอาจจะมีบางครั้งที่จะออกมั่งเพราะว่า พานบางท่านเขาขายแพงกว่าพานบางท่านเขาขายถูกกว่าอย่างผมนี่ราคากลางๆนะครับผมบอกว่าราคากลางๆนะครับผมไม่นำเสนอออกสื่อเพราะว่าก็ให้เกียรติเคารพพานทุกท่านนะครับบางคนก็ขายแพงกว่าเรานี่เรามาโปรโมทราคาถูกกว่ามันก็จะเป็นการตัดหน้าตัดราคากันครับเพราะว่าพี่น้องทุกท่านชม ทาง YouTube ทาง Facebook เดี๋ยวนี้มันดูได้ทั่วโลกนะครับ ก็เขาขายถูกกว่าก็คนนั้นก็จะไปสั่งคนนี้คนนี้คนนั้นอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่นำเสนออะไร ในรายการราคานะครับอยากรู้ก็ทักแชทมาสอบถามได้นะครับให้เกียรติพานผึ้งทุกท่านครับให้เกียรติพานผึ้งทุกท่านพานผึ้งทั่วประเทศไม่ใช่มีแค่คนสองคนครับมีเป็นแสนๆนะครับต้องให้เกียรติเขาเราไม่ไปตัดราคากันนะครับ การจะซื้อจะขายก็แล้วแต่ลูกค้าพึงพอใจเจ้าไหนนะครับมั่นใจเจ้าไหนของผมนี่หมายน้ำผึ้งป่าครับนำเสนอนี่ของแท้แท้ทุกหยดสดจากป่านะครับ ไม่มีมาผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าหามาก็ เนิ่นนานหลายสิบปีครับแต่ทาง Facebook ทางสื่อทาง YouTube นี่ก็เพิ่งจะมาทำมาเล่นเป็นนะครับทางโซเชียลนะครับ ก็ ไม่ได้นำเสนอแบบนี้มาเพิ่งจะมาเล่นโซเชียลไม่กี่ปีนะครับก็ ไม่มีโซเชียลให้ดูเมื่อก่อนนะครับตามจริงผมหาผึ้งมาเนิ่นนานนะครับแท้ทุกหยดสดจากป่าครับน้ำผึ้งบางท่านก็เอาทำไม สงสัย ว่าทำไมมีสีอย่างนั้นสีอย่างนี้ครับมันก็แล้วแต่รังแก่รังอ่อนแล้วแต่สถานที่แล้วแต่ดอกไม้นะครับบางพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างรังนี่ก็ ไปตีมาแถวแถว ห้วยบงนะครับรังนี่รังแก่นะครับรังแก่ก็น้ำจะสีเข้มนะครับ รังอ่อนก็จะสีสวยหน่อยสีเหลืองหน่อยแต่ชนิดแบบนี้จะเป็นไขไวนะครับถ้าไปแช่ตู้เย็นหรือถ้าเก็บไว้นานๆก็อาจจะเป็นไขได้นะครับเป็นไข บางคนไม่เข้าใจก็ว่าเป็นของปลอมนะครับให้เข้าใจด้วยนะครับแล้วก็ตะกอนที่ลอยขึ้นมานี่มันเป็นเกสรนะครับเกสรที่ลงไปผสมอยู่ในน้ำผึ้งที่เราปาดไม่ออกไม่หมดนะครับมันก็ละเอียดมากมันก็จะลอดผ่าของลงไปได้นะครับก็จะลอยขึ้นมาอยู่แบบนี้นะครับ การที่ผมเอาน้ำผึ้งใส่ขวดนี่ผมไม่ได้ใช้มือคั่นได้มือบีบแต่อย่างใดนะครับผมมัดใส่ถุงหอย ไว้แล้วก็เจาะ ให้ไหลเข้าขวดที่ผ่ากองรองอยู่เลยเข้าขวดเลยนะครับไม่ได้บีบได้ขั้นนะครับเพราะว่าต้องพิถีพิถันในการ ความสะอาดว่างั้นเถอะครับ ขวดนี้ก็เป็นขวดใหม่นะครับ700 มิลลิลิตรสั่งมาจากโรงงานโดยตรงเลยเพื่อใส่น้ำผึ้งส่งให้พี่น้องทางไกลนะครับท่านใดสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับราคาก็สอบถามกันหลังไมค์นะครับผมไม่นำเสนอเพราะว่าต้องให้เกียรติพานทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องพานผึ้งทุกคน พานผึ้งทุกคนทุกท่านเขาไม่แชทหาลูกค้าไม่โทรหาลูกค้านะครับ มีแต่ลูกค้าจะทักมาแล้วก็ไม่มีการผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมเชื่อใน พี่น้องพานผึ้งทุกคนหากินด้วยความสุจริตครับไม่ผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับนอกจากมีผู้ปลอมแปลงมาทางอื่นนะครับก็พี่น้องคนไหนก็ จะซื้อน้ำผึ้งก็ทักสอบถามก็ได้ครับหรือว่า โทรมาก็ได้นะครับที่ 0649489808 นะครับทักแชทมาทาง Facebook หมายน้ำผึ้งป่านะครับ ก็ระวัง มิจฉาชีพว่างั้นเถอะนะครับ หรือคนที่ไม่หวังดีนะครับเอารูป โปรไฟล์หรือรูปน้ำผึ้งไปก๊อปปี้หลอกขายให้ท่านโทรหาท่านก็ แบบนั้นก็ให้พี่น้องระวังด้วยนะครับก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ ก็ว่าเขาไม่ได้นะครับเขาก็หากินคือกันแหละแต่ว่าเขาก็หากินแบบ ทางของเขาที่เขาถนัดนะครับ เราก็ว่าอะไรเขาไม่ได้นะครับให้พี่น้องระวังเอาที่จะซื้อน้ำผึ้งก็ ทักมาหาพานได้เลยนะครับไม่ว่า จะเป็นผมหรือทีมงานของผมครับที่ดูใน YouTube ก็มีพานชัยพานบี้นะครับทักไปได้เลยครับของแท้ของจริง ครับแท้ทุกหยดสดจากป่านะครับยังเหลืออยู่1หัวนะครับ3กิโล7 3กิโล7ก็คิดแค่3โลครึ่งนะครับพี่น้องคนไหนสนใจแบบหัวก็ทักมานะครับช่วงนี้ก็ผึ้งก็เริ่มจะฟอมั่งแล้วนะครับยังไม่ได้ออกหานะครับ แบบขวดก็ ราคา1ขวดก็จะแพงหน่อยนะครับ2ขวดก็จะลดลง3ขวดก็จะลดลงนะครับหรือ1โหลก็จะลดลงให้นะครับ ก็มีราคาอยู่นะครับทักมาสอบถามได้นะครับ การส่งผมจะส่งเป็นขวดพลาสติก ขายตามหมู่บ้านที่วิ่งส่งได้ก็จะเป็นขวดแก้วนะครับ ขวดพลาสติกนี่ป้องกันการแตกเสียหายนะครับ ระหว่างการนำส่งนะครับ สินค้าที่ไปถึงลูกค้าแล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูด้วยว่าถึง ได้รับสินค้าแล้วปลอดภัยดีหรือว่าถ้าสินค้าเสียหายก็เคลมให้นะครับไม่ใช่ว่าไม่เคลมครับรับเคลมให้อีก นะครับ ก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านที่เคยสั่งน้ำผึ้งของหมายน้ำผึ้งมานะครับที่ให้ความไว้วางใจ นะครับเป็นผู้อุปถัมภ์ ให้ ได้ขายน้ำผึ้งนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ ยังไม่กล้าตัดสินใจก็ ไม่เป็นไรครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับทักมาหาพานได้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีไปวางขายตามตลาดหรือว่าไปเดินเร่ขายนะครับผมขายทางโซเชียลนะครับแต่ก็มีพานผึ้งบางท่านเขาก็หาไปขายตลาดนะครับก็ดูด้วยว่าเป็นพานไหมอะไรแบบไหนนะครับเพราะว่าเขาก็มีโซเชียลให้ดูอยู่เหมือนกันนะครับก็ไว้วางใจได้ก็การ จะชิมน้ำผึ้งไม่ใช่ไปชิมนิดเดียวนะครับท่านจะไม่รู้หรอกว่าของแท้ของปลอมบางคนชิมแล้วก็บอกว่าหวาน ก็รู้แค่หวานครับไม่สังเกตความหวานนะครับชิมขืนใหญ่ๆปุ๊บความหวานคือมันจะแสบคอหรือบางคนก็เรียกว่าแหกคอนะครับแต่ของปลอมมันชุ่มคอครับจำไว้พิสูจน์ได้แค่นี้นะครับของแท้ของปลอมโอเคครับของแท้เป็นไขของปลอมไม่เป็นไขนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนท่านที่ให้การติดตามและรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ อุดหนุนน้ำผึ้งให้ความไว้วางใจของหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับผม